วิธีการตรวจสอบโดนแฮ็กข้อมูล Facebook หรือไม่ ขั้นตอนง่ายๆ ในปี 2025 นี้ วิธีการง่ายๆ ใครๆก็ทำได้มาดูครับ ขั้นตอนการตรวจสอบว่าเราโดนแฮ็กข้อมูลของ Facebook หรือไม่ เข้ามาที่หน้าแรกนะครับ แตะไปที่ Google จากนั้นพิมพ์ค้นหาคำว่า Meta AI แตะค้นหาครับ เดี๋ยวรอทำการดาวน์โหลดสักครู่ เข้ามาแล้วครับ Meta AI ตัวนี้ เราแตะเข้าไปเลยครับ แตะเข้าไป จากนั้นเข้าสู่หน้านี้ครับ Meta AI ข้างล่างจะเขียนว่า ถามอะไร Meta AI สักอย่าง แล้วก็พิมพ์ไปเลยครับ ผมจะพิมพ์คำว่า สร้างภาพ สุนัขพันธุ์รอตไวเลอร์สีดำ จากนั้นแตะส่งครับ แล้วจะเข้าสู่การลงทะเบียน ลงทะเบียนผ่าน Facebook นะฮะ เราแตะเข้าลงทะเบียนผ่าน Facebook รอสักครู่นะครับ เมื่อเราล็อกอินหรือว่าลงทะเบียนเข้า Facebook แล้ว ปรากฏว่ามีหน้าตาคนนี้ขึ้นมาครับ ไม่ใช่หน้าตาโปรไฟล์ของเราครับ แต่มีชื่อและนามสกุลเดียวกับเรา เดี๋ยวขยายให้ดูครับ นี่ไงครับ เห็นไหมครับ คนนี้เลยครับ ชื่อและนามสกุลเป็นชื่อเรา ลักษณะที่นี้คือเราโดนแฮ็ก Facebook เรียบร้อย ให้เราทำการแก้ไขเบื้องต้นคือ เปลี่ยนรหัส Facebook ก่อนนะครับ เข้าไปที่ Facebook แล้วเปลี่ยนรหัส Facebook จากนั้นค่อยมาทำการแก้ไขที่เว็บไซต์ Meta AI นะครับ ตรวจสอบว่าเราเปลี่ยนรหัสผ่านเรียบร้อยไหม ผ่านหรือเปล่า หรือว่าถ้าใครไม่สามารถเข้าได้ก็คือเขาเปลี่ยนรหัสผ่านเรียบร้อย เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์เรียบร้อย ก็หมายความว่าเราไม่สามารถเข้า Facebook เราได้เลย เขาแฮ็ก Facebook เราเรียบร้อย แต่ในกรณีของผมนะครับคือสามารถเข้านะครับเข้า Facebook ได้โดยการวิธีการดังต่อไปนี้ครับ ถ้าเราไม่สามารถเข้าเว็บ Meta AI ได้ ให้เรารีบไปเปลี่ยนรหัสผ่าน Facebook โดยด่วน เมื่อเปลี่ยนเสร็จแล้วให้เรากลับมาที่หน้านี้นะครับ แล้วเราสังเกตดีๆครับ ตัวนี้จะเขียนว่าสีน้ำเงินนะครับ จะเขียนว่าไม่ใช่คุณใช่ไหม จากนั้นแตะไปที่คำว่า ไม่ใช่คุณใช่ไหม แตะเข้าไปเลยครับ เมื่อแตะเข้าไปแล้วเขาจะให้เราใส่อีเมลหรือเบอร์โทรศัพท์ใหม่ แล้วก็ใส่รหัสผ่านใหม่อีกครั้งหนึ่งเพื่อเข้าสู่ระบบ Facebook เดี๋ยวขออนุญาตขยายหน้าจอให้ดูนะครับ ขยายหน้าจอประมาณนี้นะฮะแล้วมี 2 กรณีนะครับ กรณีแรกคือเราใส่อีเมลหรือว่าเบอร์โทรศัพท์เข้าไป ใส่รหัสผ่านเข้าไป แล้วจะปรากฏแบบนี้ครับ เดี๋ยวขยายหน้าจอให้ดูนะครับ จะขึ้นแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ เขาบอกว่ารหัสผ่านไม่ถูกต้อง แล้วก็แตะไปที่ไม่ใช่ฉันนะครับ ก็คือไม่ใช่คุณใช่ไหม แตะเข้าไป แล้วก็เราใส่รหัสอีเมลหรือเบอร์โทรศัพท์ใหม่ เราใส่รหัสผ่านใหม่ แล้วก็แตะคำว่าลงทะเบียนหรือว่าเข้าสู่ระบบนะครับ แถบสีน้ำเงินเข้าสู่ระบบ แต่ถ้าเข้าสู่ระบบแล้วขึ้นว่าตัวหนังสือแดงๆแบบนี้ครับ เขาบอกว่าอีเมลหรือเบอร์โทรศัพท์มือถือไม่เชื่อมต่อกับบัญชีประมาณนี้ครับเดี๋ยวขยายหน้าจอให้ดูนะฮะขยายหน้าจอให้ดูแป๊บหนึ่งเห็นไหมครับ ประมาณนี้นะครับ อีเมลหรือเบอร์โทรศัพท์มือถือไม่สามารถเชื่อมต่อบัญชีนี้ได้ประมาณนี้นะครับ ก็คือเราต้องเป็นกรณีที่ 2 ครับ กรณีที่ 2 วิธีการทำก็คือ ตามปกติแล้วเราจะใส่ชื่อและนามสกุลของเราใน Facebook ส่วนตัว แล้วก็ใส่รหัสผ่านล็อกอินหรือว่าลงเข้าสู่ระบบของ Facebook นะครับ แต่กรณีนี้คือเราต้องใส่อีเมลที่ผูกบัญชีกับ Facebook หรือว่าอีเมลที่เราเปิดบัญชี Facebook นะครับ อีเมลนั้นเข้าไป แล้วก็ใส่รหัสผ่านที่เราเปลี่ยนใหม่ จากนั้นก็แตะคำว่าเข้าสู่ระบบนะครับ เมื่อแตะเข้าสู่ระบบก็จะเข้าสู่หน้าตาแบบนี้นะครับ หน้านี้ก็คือหน้าที่ใช้ในการสร้างภาพนะครับ เห็นไหมครับ สุนัขพันธุ์ร็อตไวเลอร์นะครับ สีดำได้มาเรียบร้อยนะครับ ก็คือกรณี 2 กรณีที่เราสามารถแก้ไขได้นะครับกรณีที่ 1 คือเราทำการแก้ไขว่าด้วยเกี่ยวกับการเปลี่ยนรหัสผ่าน เปลี่ยนรหัสผ่านครับ กรณีที่ 2 คือ เปลี่ยนรหัสผ่านแล้ว แล้วก็ต้องไปใส่อีเมลนะครับ ใส่อีเมลที่เราผูกบัญชีกับ Facebook ไว้นะครับ สามารถนำสองวิธีนี้ไปทำการแก้ไขในกรณีที่เราโดนแฮ็กข้อมูล หรือว่าโดนแฮ็ก Facebook นะฮะไม่สามารถเข้า Facebook ได้เราสามารถมาแก้ไขผ่านเว็บไซต์ Meta AI ตัวนี้ได้ ลองทำดูนะครับ
ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ